ถามหัวหน้าอุทยานหัวหน้าเขตท่านผอ.ด้วยว่า วันนี้เนี่ยเราเราทำได้ไหมเนี่ย หรือกล้าทำไหม ร่วมกับชุมชนร่วมกับแพ็กอะไรเงี้ย ด้วยประสบการณ์ผมนะยี่สิบกว่าปีที่ ทำวิจัยแล้วก็มีงานอยู่ในฟิวเป็นหัวหน้าหน่วยงานอะไรเนี้ย ผมก็เคยต่อต้านประชาชนต่อต้านหรือนายทุนหรืออะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยไอ้ภาวะการอย่างเงี้ยเรากล้าไหมเราเอาไอ้ Protected Area Committee เข้ามา ร่วมงานกับเราเนี่ย เพื่อจะให้งานของเรามันไปสู่ความสำเร็จเนี่ย คิดว่าเราทำได้ไหม
รายงานความก้าวหน้าของ CATSPA สรุปผลในครั้งที่ผ่านมาตามแผนการดำเนินงานและยังเหลือกิจกรรมในช่วงสุดท้ายก่อนปิดโครงการที่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารโครงการเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มจากกลุ่มป่าตะวันออก ประการแรกมีรูปแบบของการจัดการพัฒนาและฟื้นฟูระบบนิเวศกลุ่มป่าตะวันออกให้เป็นโมเดลของการจัดการกลุ่มป่าอีก ยี่สิบ กลุ่มป่าที่อยู่ในประเทศไทยรวมถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งโครงการ CATSPA ได้ริเริ่มการจัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาพื้นที่คุ้มครองกลุ่มป่าตะวันออกจนได้รับรางวัลขยายผลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมระดับดีเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประการที่สองขจัดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างและการบุกรุกทำลายป่าจึงเพิ่มแหล่งอาหารช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขา สิบห้า ชั้นจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายและวางระบบติดตามประเมินการใช้แนวเชื่อมต่อและความเสียหายจากสัตว์ป่า พร้อมกันนี้ได้จัดตั้งศูนย์บริหารกลุ่มป่าตะวันออกเชิงระบบนิเวศหรือ Smart War Room ขึ้น และประการที่สามความสำเร็จที่ได้รับความร่วมมือจากทางภาคอุตสาหกรรมตะวันออกสนับสนุนให้คณะกรรมการที่ปรึกษาคุ้มครองกลุ่มป่าตะวันออกจัดตั้งสมาคมอนุรักษ์กลุ่มป่าตะวันออกที่จะเป็นกลไกนำไปสู่การพัฒนาจัดตั้งกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ดูแลพื้นที่คุ้มครองกลุ่มป่าตะวันออก จากนั้นพื้นที่นำร่องห้วยขาแข้งคลองลานแม่วงมีรูปแบบของการจัดการพื้นที่กันชนที่สร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน หกสิบแปด แห่งซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีของการจัดการพื้นที่อนุรักษ์อื่นๆที่มีชุมชนอยู่โดยรอบพื้นที่กันชนได้รับการจัดการโดยชุมชนสามารถเข้าไปพึ่งพิงป่าได้ ด้านงานวิจัยมีการประเมินมูลค่าพึ่งพิงทรัพยากรและการใช้ประโยชน์ผลผลิตจากป่าที่ไม่ใช่เนื้อไม้ ของราษฎรในชุมชนบริเวณพื้นที่ป่าแนวกันชน ส่วนพื้นที่นำร่องดอยอินทนนท์ที่มีนิเวศหลากหลายมีสิ่งที่จูงใจคือกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ดอยอินทนนท์เข้ามามีบทบาทในการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์โดยใช้กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์และกุหลาบพันปีเป็นแรงจูงใจในการระดมทุนและให้ผู้เชี่ยวชาญปล่อยดูแลรักษาและติดตามอัตราการอยู่รอดของกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์และกุหลาบพันปี นอกจากนั้นยังมีการฝึกอบรมการพัฒนาระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพโดยชุมชนมีส่วนร่วม สำหรับพื้นที่นำร่องตะรุเต่าเป็นต้นแบบของงานลาดตระเวนเชิงคุณภาพทางทะเลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและพัฒนาโครงสร้างฐานข้อมูลโปรแกรม Marine Smart หรือข้อมูลการลาดตระเวนทางทะเลในระบบโปรแกรมลาดตระเวนในพื้นที่คุ้มครองทางทะเล สิ่งสำคัญคือกลุ่มอนุรักษ์ปะการังได้เข้ามาเป็นเครือข่ายให้ความร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งในอนาคตทางกรมอุทยานตั้งใจจะจัดตั้งเป็นเครือข่ายอาสาสมัครเพื่ออุทยานแห่งชาติเหล่านี้ขึ้นในทุกๆอุทยานแห่งชาติ นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งกองทุนอนุรักษ์ปะการังและสมาคมผู้พิทักษ์เพื่อการอนุรักษ์ในพื้นที่คุ้มครองทางทะเลโดยคาดว่าจะขยายผลไปยังอุทยานแห่งชาติทางทะเลในที่อื่นๆด้วย การจัดทำเว็บไซต์ด้วยระบบ Content Management Service เป็นห้องสมุดเพื่อการเก็บข้อมูลการทำงานของโครงการใช้ช่องทางสื่อบนโลกออนไลน์ รวมถึงจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้อาทิคู่มือปลูกและซ่อมแซมปะการังหนังสือ Park for Life หนังสือขุมทรัพย์เพื่อชีวิตและหนังสือชุดองค์ความรู้ด้านการจัดการพื้นที่คุ้มครองที่กำลังเป็นกระแสอยู่ขณะนี้ กว่าจะถึงวันนี้คณะทำงานในโครงการ CATSPA ทุกคนได้พิสูจน์ความตั้งใจและความมุ่งมั่นอย่างชัดแจ้งโดยได้ร่วมกันทำงานอย่างโปร่งใสช่วยผลักดันให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายหลักของโครงการคือขจัดปัญหาอุปสรรคต่อความยั่งยืนในการจัดการพื้นที่คุ้มครองโดยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบด้านงบประมาณและประสิทธิภาพในการจัดการ